สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูหนุ่มนะครับ ในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นป ห้า นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโซ่อาหาร โซ่อาหารเป็นยังไงเอ่ย นะครับ โซ่อาหารนะครับคือลักษณะนะครับของสิ่งมีชีวิตนะที่มีการ กินกันเป็นทอดๆนะครับ มีการถ่ายทอด การกินเนี่ยนะครับ ถ่ายทอดพลังงานเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับ เริ่มต้นนะครับตั้งแต่นะครับ จึงผู้ผลิตนะครับ ผู้ผลิตมีลักษณะอย่างไรนะครับ คือ เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถ สร้างอาหารได้เองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพืชต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้าจะเปรียบเทียบสำหรับนักเรียนนะครับ ที่เราบริโภคหรือเรากินกันทุกวันนี่คืออะไรครับ นี่ครับคือข้าวนั่นเองใช่ไหมครับ เราก็ได้กินข้าวกันทุกวันนะครับ ซึ่งเขาก็ผลิตมาให้เรานะครับ มารับประทานนะครับ เพื่อถ่ายทอดพลังงานมาให้เรานะครับ แล้วที่สองนะครับ มีผู้ผลิตแล้วนะครับ ก็ต้องมีผู้บริโภคนะครับ ผู้บริโภคนี้นะครับ คือ สิ่งมีชีวิตเนี่ย มันไม่สามารถนะครับ สร้างอาหารได้เองนะครับ เป็นผู้บริโภคนี้สามารถแบ่งได้เป็นสามประเภทด้วยกันนะครับหนึ่ง ผู้บริโภคพืชนะครับ นี่ครับยกตัวอย่างมาแล้ว พวก กระต่ายนะครับ พวก ตั๊กแตนนะครับ มันจะบริโภคได้เฉพาะพืชอย่างเดียวนะครับ แต่สังเกตว่าพวกกระต่ายนี่ก็จะกินแครอทเป็นพืชต่างๆนะครับ ที่เขากินนะครับรับประทานไปนะครับ สองนะครับ ผู้บริโภคสัตว์มานะครับผู้บริโภคสัตว์คืออะไรนะครับ คือสิ่งมีชีวิตที่บริโภค สัตว์นะครับ ด้วยกันเองนะครับ นะเช่นพวกสิงโต นี่ครับน่ากลัวไหมล่ะ นี่ครับ จระเข้โอ้ยงับขาหรือเปล่างับขาหรือเปล่า นะครับ พวกผู้บริโภคสัตว์นี้นะครับ มันก็สังเกตนะครับ ฟันมันจะเป็นเขี้ยวนะครับน้ำแหลมนะครับ เพื่อที่จะมา งับเหยื่อนะครับ กระชากเหยื่อนะครับให้มันขาดนะครับ มันสามารถ กินสัตว์นะครับ ตัวโตๆได้เลยนะ พวกนี้นะครับ เป็นผู้บริโภคสัตว์นะครับ อันที่สามนะครับ ผู้บริโภคได้ทั้ง พืชแล้วก็สัตว์นะครับ เช่นพวกลิงนะครับ เวลาน้องๆไปเที่ยวสวนสัตว์นะครับ เราก็จะเห็นลิงกินกล้วย กินอะไรไปนะครับ เป็นผลไม้นะครับ แต่ว่าลิงนี่มันก็สามารถ ไปกินพวกหนอนพวกแมลงได้นะครับ สังเกตไหมครับว่ากินได้ทั้งพืชแล้วก็กินได้ทั้งสัตว์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เราก็จะมาเรียนนะครับ เกี่ยวกับโซ่อาหารซึ่งมันเป็นระดับขั้นยังไง เรามาดูกันเล ย นี่เลยครับนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่นะครับ ผู้ผลิตนะครับ ซึ่งเราก็ได้เรียนมาเมื่อกี้นี้ว่ามันเป็นอะไรครับ มันเป็นอะไรครับ มันก็คือพวกพืชต่างๆนั่นเองนะครับนี่ยกตัวอย่างนี้ครูก็ยกตัวอย่างให้คือแครอทนะครับ เอ๊ะน้องๆคิดว่า <coughs> อะไรมากินแครอทต่อลองนึกสิครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ เราก็นึกถึงอยู่อย่างเดียวเลยคืออะไรครับ คือกระต่ายใช่ไหมครับอ่าเราเอากระต่ายมาเลยครับ นี่นะครับกระต่ายนะครับอ่าดูที่ลูกศรด้วยนะครับเด็กๆครับ ลูกศรนะครับ ลูกศรนี้จะชี้มาทางผู้บริโภคนะครับ คือกระต่ายนะครับ ไปบริโภคพืชนะครับ หรือแครอทนั่นเองนะครับ กระต่ายนี้ก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งจำนะครับช่วยจำด้วยนะครับ อ่า แล้วอะไรมาบริโภคกระต่ายต่อนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ชี้ลูกศรมาก่อนพรึบ เป็นงูก็ได้ครับ โอเคเอางูมาพรึบนี่นะครับ งูมากินกระต่ายต่อนะครับ งูเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองนะครับ ต่อจากผู้บริโภคลำดับที่สองคืออะไร อะไรมากินงูครับ มีนะครับ นี่นะครับ ตัวที่มากินงูนะครับ เอาเป็นเหยี่ยวแล้วกัน ไปเลยกินงูเลยนะครับ เหยี่ยวนะครับ เป็นผู้บริโภค ลำดับสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่มีอะไรมา บริโภคเหยี่ยวแล้วนะครับ แสดงว่าเหยี่ยวเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะครับ หรือถ้า มีอะไรมากินเหยี่ยวต่อนะครับ เช่นอาจจะเป็นพวกสิงโตเวลาเหยี่ยวมาล่าเหยื่อนะครับ มาล่าเหยื่อ อยู่พื้นดินมันก็จะตะคุบกินนะครับ สิงโตก็จะกลายเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายแทนนะครับ เหยี่ยวก็จะกลายเป็นผู้บริโภคลำดับที่สาม นะครับ ดูที่ลูกศรดูที่ระดับขั้นดีนะครับ นะครับ แล้วก็นี่คือโซ่อาหารนะครับ นักเรียนครับ แล้วถามว่านะครับ พวกสัตว์พวกนี้นะครับ มีอะไรกินมันต่อไหมนะครับ ถ้ามันตายไปมันก็จะมีนะครับ ถ้าตายโดยธรรมชาติมันก็จะมีสิ่งที่มากินมันต่อนะครับ หรือย่อยสลายมันต่อเขาเรียกว่า ผู้ย่อยสลายนั่นเองนะครับ พวกแบคทีเรียเห็ดราต่างๆนะครับ นี่คือกระบวนการของ โซ่อาหาร พอที่จะเข้าใจไหมครับเด็กๆนะครับ วันนี้เราไปนะครับทำใบงานกันเลยอ้าวขึ้นมาใบงาน นะครับ นักเรียนก็ฝึกทำกันนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ แน่น